จาก สามดี สู่ ห้าดี อาการทางกายภาพของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ โดย Ascension LightWorkers Jit Oneness แปลและเรียบเรียง อาการของการเลื่อนระดับที่เกี่ยวข้องกับการไหลบ่าเข้ามาของพลังงานโลกใหม่ สามารถกระตุ้นให้เกิดความปั่นป่วนทางร่างกายและความรู้สึกต่างๆในขณะที่กลุ่มคนเลื่อนขึ้นสู่ความถี่ การสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น การกระตุ้นของจักระรอง อาจส่งผลให้เกิดความรู้สึกไม่สบาย หรือเจ็บปวด หากการไหลของพลังงานหยุดนิ่ง หรืออาจถูกปิดกั้น ภายในกลุ่มคนที่มีหัวใจเดียวกัน วันล่าสุดได้เห็นการเพิ่มขึ้น อย่างมีนัยสำคัญของระดับความถี่ ทำให้บุคคลรู้สึกสับสน และไม่มั่นคง เหมือนลอยอยู่ในอวกาศ ขณะที่พวกเขาขยายตัว เมื่อการขยายตัวนี้ดำเนินต่อไป ต่อมไพเนียล ซึ่งทำหน้าที่เป็นเครื่องส่งสัญญาณ และไฮโปทาลามัส จะขยายตัวเพื่อเสริมสร้างการยึดเหนี่ยวของระบบจักระที่มีจิตสำนึกสูงขึ้น ซึ่งตั้งอยู่ในสมอง สิ่งนี้เป็นเรื่องเฉพาะสำหรับผู้นำทางไปสู่มิติที่ห้าและสูงกว่านั้น อาการทางกายภาพเช่น ปวดศีรษะและปวดหลัง ปวดหัวอย่างรุนแรง ความฝันที่สดใสหรือผิดปกติ เป็นเรื่องปกติ เนื่องจากความสามารถทางประสาทสัมผัส และจักระใหม่เริ่มทำงาน มนุษย์ที่มีจิตสำนึกใหม่ แสดงออกในมิติที่สูงกว่าของตน ช่วยให้พักผ่อน และฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว แม้ว่าการขยายตัวอาจอึดอัด แต่ก็เป็นเพียงชั่วคราว และเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทาง สู่การรวมเป็นหนึ่งเดียว ที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมในท้ายที่สุด การกระตุ้นจักระเพิ่มเติมเช่น จมูก หู คอ และศูนย์กลางต่อม นำมาซึ่งความไวที่เพิ่มขึ้น ต่อเสียง กลิ่น และความรู้สึกทางกาย สัมผัสแห่งกลิ่นของเรา กับความถี่ที่แตกต่างกัน ซึ่งบ่งบอกถึงการสั่นสะเทือนของเรา ที่สอดคล้องกับเส้นเวลาที่แตกต่างกัน จักระที่มือและเท้า กระตุ้นให้เกิดความรู้สึกเหงื่อออก แสบร้อน และความรู้สึกของผิวหนังชั้นที่สอง สีทองหรือถุงมือ ซึ่งอาจเกิดขึ้นได้ เมื่อร่างกายปรับตัว เพื่อยึดโครงข่ายการสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นบนโลก การเปลี่ยนแปลงพลังงานเหล่านี้ยังปลดล็อกความสามารถอันศักดิ์สิทธิ์ เช่น เรดาร์ โซนาร์ ไลด้า การสื่อสารทางจิต และการมองเห็นตาที่สามที่ขยายออก ช่วยเพิ่มความสามารถของเราในการนำทางในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้บนโลก ในขณะที่บุคคลที่กำลังเลื่อนระดับ มีความก้าวหน้าในการเดินทางสู่การเลื่อนระดับ พวกเขาอาจประสบกับความรู้สึกกับความรู้สึกของการล่องหนชั่วขณะหนึ่ง สำหรับผู้ที่สั่นสะเทือนในความถี่ที่ต่ำกว่า ซึ่งสะท้อนถึงการแยกระหว่างเส้นเวลาและโลกที่เพิ่มขึ้น ผู้ที่กำลังเลื่อนระดับบางคน อาจประสบกับการสูญเสียความทรงจำชั่วคราว หรือประสบการณ์การถูกย้ายออกจากความเป็นจริงบางอย่าง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการปรับแนวใหม่ ด้วยความเห็นอกเห็นใจไปยังเส้นเวลาที่เหมาะสม และสอดคล้องกันมากขึ้น ปรากฏการณ์ทางการแพทย์ที่เรียกว่า ภาวะสูญเสียความทรงจำชั่วคราว ได้เกิดขึ้นเพื่ออธิบายการสูญเสียความทรงจำชั่วคราวในการเลื่อนระดับที่เชื่อมโยงกับคลื่นพลังงานและการเปลี่ยนเส้นเวลาในช่วงเหตุการณ์เหล่านี้ บุคคลที่กำลังเลื่อนระดับอาจประสบกับการหลั่งไหลของความทรงจำล่าสุดอย่างกระทันหัน ความสับสนและความยากลำบากในการสร้างความทรงจำใหม่ เงื่อนไขเฉพาะนี้เน้นย้ำถึงผลกระทบที่ลึกซึ้งของการเปลี่ยนแปลงพลังงานต่อจิตสำนึกและการรับรู้ของมนุษย์ในขณะที่เรานำทางไปยังมิติที่สูงขึ้นของการดำรงอยู่โดยรวม การประสบกับภาวะความจำเสื่อมชั่วคราวอาจนำไปสู่การตั้งคำถามซ้ำๆ เนื่องจากการสูญเสียความทรงจำเกี่ยวกับเหตุการณ์ล่าสุดหรือความทรงจำระยะยาว แม้จะสูญเสียความทรงจำ แต่โดยทั่วไปแล้ว บุคคลที่กำลังเลื่อนระดับจะจำตัวตนและใบหน้าคุ้นเคยได้ แม้ว่าจะไม่สบายใจ แต่ภาวะนี้พบได้ไม่บ่อย โดยทั่วไปแล้วไม่เป็นอันตราย และมีแนวโน้มว่าจะไม่เกิดขึ้นอีก อาการมักเกิดขึ้นสั้นๆ โดยการทำงานของหน่วยความจำ จะกลับคืนมาหลังเกิดอาการ ผู้ที่กำลังเลื่อนระดับ กำลังนำทาง และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จากผู้คนและสถานการณ์ ที่อาจทำให้เกิดความสับสน เมื่อความกลัวเกิดขึ้นในร่างกาย การทำความเข้าใจปรากฏการณ์ อาการการเลื่อนระดับเหล่านี้ บุคคลที่กำลังเลื่อนระดับ จะหลีกเลี่ยงการไปพบแพทย์ โดยไม่จำเป็น โดยการแยกแยะอาการการเลื่อนระดับ เนื่องจากส่วนใหญ่แล้วอาการเหล่านี้จะเกี่ยวข้องกับพลังงาน และเกิดขึ้นชั่วคราวในธรรมชาติ การใช้ดุลยพินิจและแสวงหาการรักษาพยาบาลเสมอ เมื่อจำเป็น การค้นหาสมดุลสำหรับตัวตนภายใน เป็นปัจจัยสำคัญในการเปลี่ยนผ่านและผสานรวมกับตัวตนที่สูงขึ้น วิญญาณที่กำลังเลื่อนระดับ การปลดปล่อยน้ำหนักของอดีต คือสิ่งที่หล่อหลอมปัจจุบันของเรา มีเพียงความรักแสงสว่าง และความจริงบนโลกใบนี้เท่านั้น ที่สามารถปลดปล่อยมนุษยชาติได้ การให้เกียรติ การเสียสละ ตลอดช่วงเวลาที่หล่อหลอมจิตสำนึกที่มีอยู่ ตัวตนที่สูงขึ้น สนับสนุนการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในปัจจุบัน และที่นี่โดยไม่ต้องเสียใจ พลังงานใหม่ของโลก ได้หว่านเมล็ดพันธุ์สำหรับการเริ่มต้น ขณะนี้ผู้ที่กำลังเลื่อนระดับ กำลังให้ความสนใจมากขึ้น ในขณะที่พวกเขาประเมินรากฐานที่มีอยู่ในชีวิต อย่างตรงไปตรงมา พลังงานในปี สองพันยี่สิบห้า จะเพิ่มความสำคัญของการสร้างรากฐานที่มั่นคง และทิศทางที่อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง ผ่านการเชื่อมต่อที่ขยายตัวกับแหล่งพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ นี่คือสิ่งที่สร้างโครงสร้างที่มั่นคงในการใช้ชีวิตบนโลกใหม่อย่างมีสติ ในการรับใช้การเลื่อนระดับด้วยความรักและการอุทิศตน สรุปอาการต่างๆที่เกิดขึ้นจากการไหลบ่าเข้ามาของพลังงานใหม่ของโลก ซึ่งส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพและจิตสำนึกของผู้คน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่กำลังอยู่ในเส้นทางของการเลื่อนระดับ Ascension ไปสู่มิติที่สูงขึ้น อาการเหล่านี้รวมถึงการกระตุ้นจักระรอง การเปลี่ยนแปลงของต่อมไพเนียน และไฮโปทาลามัส ความฝันที่ผิดปกติ ความไวต่อประสาทสัมผัสที่เพิ่มขึ้น การเปลี่ยนใช้งานจักระที่มือและเท้า รวมถึงการปลดล็อกความสามารถพิเศษต่างๆ นอกจากนี้ยังกล่าวถึงการสูญเสียความทรงจำชั่วคราว ซึ่งเชื่อมโยงกับการเปลี่ยนแปลงของพลังงาน และเส้นเวลา บทความเน้นย้ำถึงความสำคัญของการใช้ดุลยพินิจ การดูแลตนเอง และการเชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงขึ้น เพื่อนำทางในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ โดย Ascension LightWorker Jit Oneness แปลและเรียบเรียง ขอบพระคุณพี่น้อง ครอบครัวแห่งรักและแสงสว่างทุกท่าน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ